มาดิครับโอ้โหเอา scatter มาครับผม4ตัวนะ เอาโอเคดอกนี้ 1,900 สวยงามเอาไป combo สุดท้ายโอ้โห combo สุดท้ายมาอยู่เพื่อน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเฮียตีกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเปลี่ยนเกมมาเล่นเกมใหม่กันบ้างนะ <laughs> จะเรียกว่าเกมใหม่ได้หรือเปล่านะก็ใหม่สำหรับช่องแล้วกันเนาะก็น่าจะเก่าสำหรับหลายๆคนแล้วก็เฮียก็เคยเล่นไปแล้วแหละมา กับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะเพื่อนไม่เหมือนเดิมหรอก <laughs> ถ้าเหมือนเดิมคือเกมวัว <laughs> ไปครับกับทุน90 บาทนั้นเพื่อนสาวถ้ำของเรามาลุ้นกันครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมมาลุ้นกันสาวถ้ำ ก็เดี๋ยวจะทำสาวถ้ำยาวๆไปเลยละกันนะเพื่อนเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะแบบเบื่อเกมวัวกันแล้วแหละก็ทำมาหลายเดือนแล้วนะกับเกมพี่วัวของเรานะดอกนี้มา30 บาทครับผมมา ไปลุ้นกันครับมาดิ มาดิยังไงยังไงเฮ้ยถามจริง เคมาดอกนี้สวยฮะวายมารัวๆดอกเขียวมารอดอกเขียวดอกนี้โอ้โหเย็ดเข้มาครับ288เอายังมี combo ต่อมาอีก180คูณ5ต่อไหม ไม่มาว่ะ ไปครับผมดอกนี้ big win ไปนะเพื่อนโอ้โห ขึ้นไป500แล้วนะ มาเหลืออีก11รอบนะก็ปล่อยไหลไปก่อนนะ เฮ้ยถือว่าเอาเรื่องมาลุ้นกันว่าคลิปแรกจะเป็นยังไงนะกับเกมสาวถ้ำนะครับผมใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจช่วยกันดันคลิปหน่อยละกันนะ มาฮะ มาดอกเขียวมาหน้าม่วงมาไหมหน้าม่วงมาครับผมดอกนี้อีก30ครับ combo ต่อ combo ต่อครับผมวายมารอแล้วยังไง scatter จะเข้าหรือเปล่า scatter ไม่มา เรียบร้อยฮะใหม่57 บาทไปฮะ โอ้รัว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 โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆมา ขยับไปที่ไม้20เหมือนเดิมนะผมก็จะ ปรับไม้เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนก็ตามทุนเหมือนเดิมเลยนะไปฮะมาดอกแรกมาแล้วครับ combo ไหมยังไม่ combo นะโอ้โหเฮีย scatter เฉียดไปเฉียดมาครับผม ไปฮะ มาดิ มาดิยังไงมา J ดอกนี้สวยงามฮะ10มาต่อสวยงามครับสุดปอดไป มาดิ J มาด้วยเอาดิสวยงามฮะ K มาไหมล่ะไม่มานะเอาหน้าม่วงมารัวๆเลยว่ะยิดโด ไปฮะมา ก็มาดิน้องๆยังไง ยังไง โอ้โหเรียบร้อยฮะ สวยงามสวยงามดอกเขียวมาเจโอ้โหไม่มากลายเป็นหน้าเมือนมาแทน โอ้โห ดอกนี้เปลี่ยนเป็นวายเอาดิเอาดิเปิดช่องไปก่อนเปิดช่องไปก่อนโอ้โหหน้าทองมานะ หน้าทองมาหรือเปล่าโอ้โหสุดปอดไปอีกหนึ่งรอบสวยงามฮะ โอ้โหบอกเลยถ้าเล่นเกมนี้คือ630นะเพื่อนก็ถ้าเล่นเกมนี้คือก็จะน่าจะได้แบบพูดรัวๆนะเพื่อน มาดอกเขียวว่าไงดอกเขียวไม่มาแต่วายมาครับสวยงามดอกนี้คอมโบไป ยังไง มาฮะสวยงามฮะหน้าม่วงเก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน เอาดีโอเค scatter จะมาหรือเปล่า โอ้โหเพิ่งได้2ตัวเองยังมาลุ้นอีกสภาพ สวยงามฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นหน้าม่วงเรียบร้อยฮะไม่เป็นไรเราค่อยๆไป ค่อยๆไปขึ้นพันไหมจะถึงพันหรือเปล่ามาลุ้นหน่อยมาลุ้นหน่อยดอกนี้สวยงามเปิดช่องไป เปิดช่องโอ้โห ถ้าเปิดช่องไม่ได้เดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ <laughs> ไปเพื่อนครับ30รอบเหมือนเดิมนะยังไม่ได้เพิ่มไม้นะครับผม เข้ามาดิ ก็มาดิ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยคอมโบหน่อย scatter ยังไม่มาเลยนะเพื่อน มาลุ้นกันครับผม เอาโอ้โหดอกนี้ยังไงคิวโอ้โห ต้องเข้าแล้วแหละ scatter มาแล้วครับผมสวยงามฮะ free spin แรกมาแล้วเพื่อน มาครับผม10รอบนะไปลุ้นกันครับจะได้เท่าไหร่มาฮะ มาไหมดอกแรกขอปั๊มคูณไปก่อนปั๊มคูณหน่อย เอ้ยสวย เอมา ปั๊มคูณไปก่อนสวยงามเขียวมา เขียวมาสวยงามตัวอะไรต่อ ได้อยู่ไหมโอ้โหเฮียไม่มาเฉย เอาคูณ8แล้วเพื่อนมาฮะสวยงามคูณ10ครับผม อีก5รอบนะ อีก5รอบครับผมมา โอเคสวยงามครับดอกนี้เปลี่ยนเป็นวายมาน่าจะดอกน้ำเงินสวยงาม ยังไงล่ะ ไปฮะ ยังไง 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 เฮ้ยโอ้โหเชี่ยเรียบร้อย ได้มา504บาทเพื่อนโอ้โหเยอะจัดๆไปฮะอีก10เท่าไหร่รอบ15รอบมา โอ้โหเชี่ย เอ้ยโอเคเบรกบ้าง อย่าไหลทิ้งเบรกแบบคอมโบโหดๆหน่อยดิ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนสวยงาม ยังไง สวยงามฮะอีก3รอบมา ขอหน้าเขียวดอกเขียวดอกเขียวสวยงามฮะ scatter 2ตัวแล้ว โอ้โหเชี่ย เอา scatter 2ตัวอีกแล้ว เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยครับผมโดนไป มาดิโอเคมาเพื่อนมา 1,200 กลมๆเลยนะมาไปไม้40เลยแล้วกันนะครับผมก็ ปรับไม้เหมือนเดิมนะเพื่อนตามทุนเหมือนเดิมเลยนะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะเหมือนเดิมเลยครับผมมาดิ มาดิครับมาดิครับโอ้โหเอา scatter มาครับผม4ตัวนะตกมาแบบไม่ต้องให้ลุ้นเลยนะไปฮะ มาไปฮะยังไง ยังไงล่ะโอเคสวยปั๊มคูณไปก่อนปั๊มคูณไปก่อนสวยงาม Q มาไหม Q ดอกแรกไม่มาว่ะ ยังไง ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน สวยงามฮะ สวยงามฮะ มาหน่อยดี scatter ฟรีในฟรีฟรีในฟรีโอ้โหมาเอาเปิดช่องไปเปิดช่องไป ยังไง โอ้โหเชี่ยเคตรงกลางไม่ตรงช่อง2ไม่มาเลยว่ะ ไปฮะ คูณ16แล้วนะเพื่อน ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่หรือเปล่าอีกรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมาอยู่128บาท โอ้โหเรียบร้อยฮะได้ไปเท่าไหร่1,300เอ้ยไม่ใช่1,032 บาท มาอีก20รอบครับผมมา เหนียวจัดๆนะเกมนี้นะได้อยู่แหละโอ้โหเจสุดปอดครับดอกนี้192 บาทครับผม เอา มาดิ ให้อยู่นะ ไปฮะไปฮะเจดอกนี้มาสวยงาม มาเคมาต่อโอ้โห เอาโอเค ไป หน้าม่วงก็มาหน้าม่วงมาแล้วเจมาต่อครับผม combo หรือเปล่า combo หรือเปล่าล่ะยังไง มาอีก250นะเอาหรือยังเอาหรือยังล่ะโอ้โหไม่ค่อย combo เลยนะ โอ้โหดูเรียบร้อยไหลรัวๆอ่ะ ขอแบบไปถึงคูณ10เลยได้ปะสวยงามฮะ เจมาเจมาสวยงามฮะคูณ4แล้ว Q มาด้วยสวยงามฮะดอกนี้60 บาทไปต่ออ้าวโอเคมา288 บาทครับไปต่อครับผม เฮ้ยเอาดิ392โหคิดเงินไปเพื่อน รัวๆ ได้อยู่ดอกนี้มาอีก 1,054 บาทนะครับโอ้โหเหมือนเข้า free spin เมื่อกี้เลยนะ ไปเพื่อนมาดีครับ10มาดอกฟ้าดอกฟ้า ดอกฟ้ากับหมาวัดหรือเปล่าโอ้โห ยังไงโอ้โหไม่มาเลยว่ะสวยงามได้อยู่600ไปต่อเพื่อนมาฮะเรียบร้อยฮะ 3,000 มาเพื่อนไม้80นะครับผม 3,000 แล้ว มาดิ 10เจมาว่ะเชี่ย <laughs> เอา มาโอ้โห10เต็มช่องไปครับ500ครับเอาดิมาเปลี่ยนเป็น Y มารอแล้วน่าจะไม่ได้เรียบร้อยฮะโอ้โห584 บาทไปต่อนะ ไปกันต่อดอกเขียวมายังไง10มาฮะ combo หรือยังยังไม่ combo เลยนะ เกินไปหรือเปล่า scatter มารอบเดียวเองวายเชี่ย โอ้โหสวยหรือเปล่าเจโอ้โหขอเจก่อนเปลี่ยนเป็นเจ มึงเปลี่ยนแบบนี้ ชอบจริงๆโอ้โหดอกนี้สวยงามฮะ720วายมารอแล้ววายมารอแล้วได้อีก120โอ้โหเฮียได้น้อยจังวะได้อยู่888มาดิดอกนี้624 บาทครับ combo ต่อหรือเปล่า มันแบบโอ้โหมันแบบยังไงอ่ะเพื่อนมันแบบ เหมือนจะไปสุดก็ไม่สุดเนาะ <laughs> มึงจะอั้นไว้ทำไมวะ เหมือนคนขี้ไม่สุด มาลุ้นกันมาลุ้นกันหน่อย เคสวยฮะดอกนี้วายมารอได้ไหมเอาได้อยู่ได้อยู่โอ้โห992 บาทครับ ยิบเงินไป 1,100 นะเอาเจมาด้วย ไง โอ้โห ไม่ถึง 5,000 มาไปให้เพื่อนอีก30 รอบแล้วกัน มาดิมาดิสวยงาม320ฮะมาดิเอา10โอ้โห scatter 3ตัวว่ะไอ้เชี่ย ยังไง โอ้โหเอาแล้วเริ่มแล้ว
You're listening to DJ PP.
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มปฏิบัติการ ดูดคืนแล้ว ขอ scatter หน่อย เปิดช่องไปเปิดช่องไปหน่อยโอ้โห เฮ้ยสงสัยน่าจะได้เปิดหน้าวะเพื่อน อุ้ย3ตัวแล้วอีกตัวเดียว โอ้โหแต่ช่องเหลือ3ช่อง โอ้โหเรียบร้อยฮะอดแดกไป ไอ้เหี้ยช่องแม่งเหลือน้อยจัดเมื่อกี้เอ้าดอกนี้สวยงามมา โอ้โห จะ combo ก็ไม่ combo นะ8รอบ ไง โอ้โห scatter ไม่มาเลยว่ะ เรียบร้อยฮะ10มาแบบนี้โอ้โหได้อยู่ขอ10หน่อยโอ้โหเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเอ้ามาเฮียดอกสุดท้ายสวยงามโอเคเพื่อนจบ free spin นี้ผมพอเลยดีกว่านะก็ขอสัก 5,000 แล้วกันน่าจะสวยอยู่มา ไอ้เฮีย ก็ขอปั๊มคูณไปก่อน ว่าวไป2รอบ ว่าวไป3รอบเฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้โห4รอบว่าวหมด โอ้โห5รอบว่าวรัวๆ6รอบโอ้โหเหลือเชื่อ โอ้โหว่าวไป6รอบเพื่อนๆ อีเหี้ยไม่ได้คูณเลย โอ้โห7รอบ เอาโอเคดอกนี้ 1,900 สวยงามเอาไป Combo สุดท้ายโอ้โห combo สุดท้ายมาอยู่เพื่อนๆ ได้อยู่ครับดอกนี้ สวยงามสวยงาม 3,008 บาท เรียบร้อยครับ 6,600 สวยงามฮะ โอ้โหถ้าหน้าแดงเมื่อกี้ไม่เข้านะเรียบร้อยนะบอกเลยมารอบสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหเชีย scatter ตกมา3ตัวด้วยโอเคครับเพื่อนๆก็จบไปที่ 6,500 นะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบเกมสาวถ้ำนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ อยากให้เพื่อนเข้ามาดูกันเยอะๆเนาะแล้วก็ฝากดันคลิปกันหน่อยแล้วกันนะครับตอนกิจกรรมนะก็ใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็ ลิงก์กลุ่ม Telegram อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมเข้ามากันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ